สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับลูกดอกสุดเจ๋งนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับผมว่าเล่นยังไงนะครับผมการเล่นนะครับผมเราก็เอาสองนิ้วมาประกบกันแบบนี้นะครับผมเป็นนิ้วชี้นะครับผมใครถนัดนิ้วไหนก็เอานิ้วนั้นได้เลยนะครับผมจับในลักษณะนี้นะครับผมสองข้างดันไว้นะครับผมนี่แบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับผมปล่อยไปข้างหน้านะครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมอันนี้จะเป็นแปดคูณแปดนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราทำการพับครึ่งกระดาษนะครับ โอเคเล็งให้เท่านะครับผมแล้วก็รีดได้เลย ของเล่นชิ้นนี้ต้องรีดให้เนียบนะครับผมมันจะได้แหลมแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยแหลมๆแบบนี้นะครับเวลาปานะครับผมเวลาเราเล่นปานะครับมันก็จะโดนลูกโป่งแล้วลูกโป่งจะแตกนะครับผมถ้าไม่แหลมลูกโป่งจะไม่แตกนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมาปุ๊บนี่เราก็จะได้เส้นกลางมานะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับมาชนกับขีดด้านในนะครับผมให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลย พอเราเล็งตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมเราก็เอานิ้วโป้เรานะครับผมรีดรีดในลักษณะนี้เลยนะครับ มันจะเนียบนะครับผม ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เอาขอบเดิมนะครับผมมาชนกับขีดด้านในเหมือนเดิมนะครับ เราต้องการพับเข้าในลักษณะนี้เลยเล็งหัวให้แหลมนะครับผมหัวตรงนี้ต้องแหลมตลอดนะครับปึ๊บนี่ ปึ๊บเล็งให้ตรงแล้วก็รีดนะครับผม เราก็เอานิ้วโป้รีดรีดแบบนี้นะครับผมคือการรีดนะครับรีดให้เนียบนะครับผมกระดาษเราจะเนียบมากนะครับผมเอานิ้วโป้รีดนะครับ ปึ๊บโอเค พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมเราก็พับเข้าไปหนึ่งทบเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมหัวยังแหลมอยู่นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็พับเข้าไปอีกทบหนึ่งนะครับปึ๊บ ทั้งหมดจะสามทบนะครับอันนี้รอบรอบที่สองนะครับผมปึ๊บ โอเคทบที่สามนะครับ เราก็พับเข้าไปอีกทบหนึ่งปึ๊บ นี่ เราก็รีดหัวให้แหลมนะครับผมเห็นไหมหัวจะแหลมอยู่นะครับผม พอเราพับหลายๆทบนะครับหัวตรงนี้นะครับผมที่มันแหลมๆมันจะแข็งแรงนะครับผมมันจะแข็ง แล้วมันก็จะปาลูกโป่งแตกนะครับผมปาผลไม้ก็ปักนะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็พับตัวนี้เข้ามาเลยนะครับปึ๊บ นี่ เราก็รีดตรงนี้นะครับ ปึ๊บโอเค นี่พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมเห็นไหมมันจะเนียบตรงตรงนี้จะแข็งมากเห็นไหมแหลมมากนะครับผมโอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราพับครึ่งเลยนะครับ นี่เราก็แบ่งครึ่งนะครับ เราก็ทำการพับครึ่งเข้ามาในลักษณะนี้เลยปึ๊บ นี่เราก็เล็งหัวให้แหลมนะครับปึ๊บเราก็ค่อยพับกดลงแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหม ปึ๊บโอเคนี่ เราก็พับประกบกันเข้ามาแบบนี้เลยปึ๊บ ก็รีดนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยครับผม นี่หัวก็จะแหลมในลักษณะนี้เลยปึ๊บเราก็รีดนะครับ นี่โอเคครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับผมก็จะแหลมอย่างนี้วิธีเล่นนะครับผมแล้วก็กดใส่ไว้ในลักษณะนี้นะครับผมนิ้วชี้ชนนิ้วชี้แบบนี้นะครับนี่แล้วก็พลิกแบบนี้แล้วก็ดีดเลยนะครับผมดีดไปข้างหน้านะครับในลักษณะนี้เลยโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลูกดอกกระดาษสุดเจ๋งนะครับผมน้องๆก็ลองเอาไปทำกันได้นะครับผมทำง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ